สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับ จากช่องแอดหนุย Channal นะครับ มาพบปะพูดคุยกันเรื่องตัวเลขใกล้ๆจะปิดเทอมเข้าไปแล้วนะครับงวดนี้ ปลายๆเข้ามาแล้ว วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับเรียงเบอร์ม่วงนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกกันว่าพิชิตชัยนะครับ มักจะเรียกกันว่าเรียงเบอร์สีม่วงนะ งวดนี้พิชิตชัยวางไว้ที่ เจ็ด เก้านะครับเจ็ดกับเก้าเลขคี่นะครับเลขคู่อยู่ที่สอง สี่ แปดนะครับ ว่าจะไม่ลงก็อดไม่ได้นะ เห็นเลขสวยๆอดคิดถึง เอฟ ซี ไม่ได้นะครับ มองไปที่เจ็ดนะครับงวดนี้กับสี่ นะ อยู่ที่สองตัวนี้แหละ แย่งกันอยู่วินกันไปวินกันมาอยู่นะครับ ส่วนอาจารย์วรเมธงวดนี้มาที่สาม ห้า หกแล้วก็แปดนะครับ อันนี้ก็ไม่แพ้เลยนะ อยากให้มองไปที่สองตัวนี้นะห้ากับหก เลขไม่ชนกันเท่าไหร่นะครับงวดนี้ มีโอกาสจับวินได้นะ สาม ห้า หก แปดไม่มีมีตัวเดียวคือแปดที่ชนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดชอบอยู่นะเจ็ดกับเก้า สองกับสี่จับใส่นี่เลยนะ อาจจะเป็นหก สอง หก สี่ หก เจ็ดแล้วก็หก เก้านะครับ ลองดูนะครับชอบไหมหก สอง หก สี่ หก เจ็ดแล้วก็หก เก้า นะ หรือจะเอาห้าก็ได้หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า เก้า นะครับ ห้ากับหกเนี่ยน่าจะเป็นตัวยืนได้นะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับเนี่ย เก้า ห้า สี่ สาม เข้าห้าแล้วก็เข้าสี่ เห็นไหมครับ สาม สี่ สี่ สามนะ จับวินได้นะครับบนล่างคู่หนึ่งแหละอยู่ในนี้นะบนล่างคู่หนึ่งงวดนี้ โดยเฉพาะห้ากับหก เดินไปล่างนะครับห้ากับหกเดินไปข้างล่าง ห้าสองห้าสี่สวยนะครับห้าสองห้าสี่สวย ส่วนหกเจ็ดหกเก้า ก็โอนะครับโอเคนะ ส่วนสามกับแปดก็จะเป็นเลขลองลองลงไป อยากให้พิจารณานะครับ ข้างในนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เขา ที่ผมว่าจะไม่ลงให้ก็เพราะว่าเขาเขาตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะ แดงแผงฤทธิ์อาจารย์แดงอยู่ที่แปดนะครับนี่แปด แต่ก็เว้นมานานนะ เว้นมานานเพิ่งมาเข้างวดที่ผ่านมานี่เองนะ เพิ่งมาเข้างวดที่ผ่านมาเนี่ย สามสี่นะ สี่สามล่าง เว้นมานานมากนะครับ จึงอยากให้ดูไว้ ตรงนี้เป็นแปดนะถ้าท่านใดชอบเลขแปดล่างอยู่ก็ ตรงนี้เป็นเลขล่างนะครับ ท่านใดชอบเลขแปดล่างอยู่ก็โอเคเลยมั่นใจได้นะครับ ฟังโหนพลอยแก้วงวดนี้อยู่ที่ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดึงศูนย์กับห้านะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าห้าเลยนะ เนี่ยทำให้คนอื่นสะอื้นเหมือนกัน ห้าเก้าเก้าห้า สามสี่ด้วยนะนี่ เวลาเข้าก็เข้ากันมายกทีมนะ งวดนี้อยู่ตรงนี้นะ จะเป็นแปดไหมงวดนี้เพราะว่าแปดมาอยู่ที่ อาจารย์แดงแปดนะครับ ต่อไปไทยแบบเรียนนะ ไทยแบบเรียนงวดนี้มาสามหกแปดอ๋อ ดูนะครับเนี่ย อดใจที่จะเอาลง ให้ เอฟ ซี ไม่ได้ ถึงมีน้อยแต่ก็เออน่าจะดีนะ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสามหกแปดงวดนี้ เดินล่างนะเดินล่างไว้เลยสามตัวนี้ น่าจะมีให้เห็นไทยแบบเรียนงวดนี้นะ สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะ หกสี่หกห้าหกเจ็ดแล้วก็หกแปดเขาไม่ทิ้งแปดนะ แปดสามแปดสี่ แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะครับ ไทยแบบเรียนเดินกำลังเดินนะ ถ้าเข้าถ้าเข้ายกทีมเหมือนกัน สี่สาม เก้าห้าไม่มานี่ สี่สามตรงนี้เป็นเลขล่างนะครับให้มองเป็นล่าง ตรงโหนโหนหญิงพลอยมามาดีนะ โหนหญิงมาดีนะ ตรงนี้ก็เป็นล่างอาจารย์แดงก็เป็นล่างนะ สี่หนึ่ง จะมาจับกับ พวกนี้ไหมล่ะสี่ สามสี่ออกไปแล้วหกสี่ แล้วก็แปดสี่นะ จะมา เป็นล่างอ่ะ อย่า อย่ามัวไปดูว่าสี่จะเป็นบน ลืมกันไว้ยุ่งนะยุ่งนะ เพราะหนึ่งกับสี่เป็นล่าง ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ หกสี่แปดสี่ โค้งสุดท้ายหกกับสาม ตัวนี้ก็ดีนะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะแต่ว่าก็งวดนี้น่าจะเห็นที่หกกับสามนะ ที่หกกับสามน่าจะมี เอาแปดกับสี่มาใส่เห็นไหมครับ หกสี่หกแปดสามสี่สามแปด สามหกเนี่ยจับวินกันนะผมว่าเห็นนะงวดงวดที่จะถึงนี้ แจ็คพอตแปด นะครับแจ็คพอตแปด งวดที่แล้วหนึ่งไม่เข้านะครับ เดี๋ยวจะว่าไม่ให้ดูอีก อันนี้ออกสี่สามนะงวดที่ผ่านมานะ อันนี้เก้าห้าเป็นของแถมนะ หกกับเจ็ดไม่มาหนึ่งแจ็คพอตหนึ่ง กับแปดก็ไม่มานะครับ งวดนี้แปดกับสามนะน่าจะมีให้เห็นนะเนี่ยสามตัวเนี้ย นะของอยู่ในกลุ่มแจ็คพอตเนี่ย สามสี่แล้วก็แปด โดยเฉพาะจับวินกันเนี่ยผมชอบอยู่นะ ก็คือแปดสามแปดสี่ นะครับนี่แปดสามแปดสี่แปดหก นี่ ชุดนี้น่าจะมีให้เห็นนะครับ เอฟ ซี ท่านใดขอเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ตอนแรกผมว่าจะไม่ลงเพราะมันเป็น นี่มันเป็นช่วงว่างอย่างเงี้ยเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าอุ้ยไม่มีอะไรเลยลงทำไม ก็อยากจะให้เห็นนะครับ เพราะเขาลงงวดเว้นงวดนะครับเขาลงงวดเว้นงวด เนี่ยมันจะว่างหมดเลยเดี๋ยวกลัว เอฟ ซี ว่า แต่พอมาดูตัวเลขอ่ามันน่ามันน่าสนใจมากๆนะครับ มาดูเซียนเศรษฐีที่ห้านะครับอาจารย์สิงห์สามสิบสองชุดเงินนะดู หก หกสองหกสามหกสี่หก เจ็ด นะครับมีให้เห็นนะผมว่า เจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดเจ็ด ดูแล้วมันมันน่ามีให้เห็นนะ หก หกสองหกสามนะครับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะถ้าเจ็ดถ้าท่านใดชอบเจ็ดนะครับ ถ้าท่านใดชอบแปดอยู่ที่แปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่ที่ผมติ๊กให้นี่แหละ ถ้ามาเดินตามนี้นะถ้าพอเขาเขาแม่นนะถ้าเขามาเขาเข้าเลยนะ เดี๋ยวดูให้ครบก่อนจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะครับสถิติให้ดู โค้งสุดท้ายหกกับสามดูไปที่หกแปด หกแปดหกสามถ้าสามก็จะเป็นสามสี่สามแปด สามสี่สามแปดสามเก้าไม่มีนะครับ ตัวนี้แจ็คพอตอยู่ที่ข้างหน้าแล้วนะครับ ดูงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเขาลงให้เต็มเห็นไหมครับเนี่ย ผมว่างวดนี้ผมจะไม่ลงเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าแต่ก็มีหลายท่านว่าเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างลงให้หน่อย ก็เลยจัดให้ตามคำขอ งวดที่ผ่านมาเก้าห้ากับสามสี่นะครับ ดูไปที่ล็อกสี่ นะครับนี่ออกสามสี่นี่ครับ สี่สาม เก้าห้า นะครับสี่สามเก้าห้า สี่สามชัวร์สี่สาม สามสี่ส่วนหลักห้ามีแปดห้านะครับ อันนั้นคือประสบการณ์เรามาดูโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายไม่เข้านะ สามสี่นะครับ นี่มันมีให้เห็นนะ ถึงเขาจะมาน้อยแต่เขาก็จะมีให้ท่านเห็นนะครับ ผมวงไว้ไปที่หกสามหกสี่นะครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่ สามกับสี่นะครับแปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับ เอฟ ซี ดูดีๆนะ ผมว่าถ้าท่านใดชอบตามนี้นะ เนี่ยตามที่ผมติ๊กให้อ่ะเอาสามกับสี่ใส่หกเจ็ดแปดนะครับ เห็นไหมมันก็เข้า งวดนี้น่าจะเข้าตามนี้ นะไม่ผิดหรอกถ้าถ้าถ้ามานะ เลขเขาน้อยงวดหน้าค่อยว่ากันนะครับ โอเคเป็นยังไงบ้างนะครับเป็น คลิปสั้นๆอยากจะให้ท่านได้รับชม เน้นไปที่สี่กับเจ็ดบนนะครับ ห้ากับหกล่าง ห้าหกแปดเนี่ยล่างแปดสามแปดสี่หกหกสามหกสี่ห้าสามห้าสี่เนี่ย นะสามกับสี่นี่แหละจะอยู่ล่างนะครับ อยากจะให้ท่านดูนะครับผมว่าน่าจะมีติด โอเคครับ ขอบพระคุณมากที่ท่าน เอฟ ซี ได้เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และท่านที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะใบตรวจเรียงเบอร์ม่วงหรือพิชิตชัยนะครับ ขอให้ท่านและทีมงานและอาจารย์ทุกคน มีพลานามัยที่แข็งแรงค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮงเฮงปังปังและให้ เอฟ ซี ทุกท่านดู ดูข้อสอบแล้วดูตัวเลขแล้วนำไปเป็นประโยชน์ นะครับตามที่ผมวงให้นี่มองไปเป็นล่างนะครับ ผิดถูก ก็ไม่ว่านะครับนี่แต่ผมเก่งไปอย่างนั้นนะ อันนี้บนนะ แต่มันจะสลับมาเป็นล่างได้นะครับโดยเฉพาะสามกับสี่มันจะวิ่งวิ่งกันอยู่ตรงนี้แหละครับ จึงอยากให้ท่านได้รับชม สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากและกล่าวคำว่าเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดี ครับ